ขบวนเครื่องหมายสัญลักษณ์งานมหกรรมกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สิบสอง ได้กำหนดเอาพระธาตุหลวงเวียงจันทน์เป็นสัญลักษณ์ของงาน ซึ่งพระธาตุหลวงเวียงจันทน์เป็นปูชนียสถานอันศักดิ์สิทธิ์เป็นมิ่งขวัญและเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวนครหลวงเวียงจันทน์ก็คือปวงชนลาวในทั่วประเทศ ผสมผสานกับสายน้ำของ น้ำงืม และแม่น้ำน้อยหลายสายเป็นสายเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงชีวิตของประชาชนลาวบรรดาเผ่า ถือป้ายโดยกองดุริยางค์กองทัพประชาชนลาวสี่สหาย
ก้อนทุงชาติและทุงกีฬาขึ้นสู่ยอดเสาส่องแสงให้เห็นพลังอันแรงกล้าเข้มแข็งองอาจในความเป็นชาติลาววีรชนถือทุ่งโดยกองดุริยางค์กองทัพประชาชนลาวจำนวน สิบหก สหาย
ขบวนธงชาติ ธงกีฬา และธงงานมหกรรมกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สิบสอง ธงชาติได้รวบรวมเอาพลังอันองอาจกล้าแกร่งในการต่อสู้ต้านศัตรูที่เข้ามาคุกคาม ภายใต้การนำพาอันปรีชาสามารถสลาดส่องใสของพรรคเพื่อความเป็นเอกราชอธิปไตยและพื้นแผ่นดินอันครบถ้วนและหวงแหนของประชาชนลาว ส่องแสงให้เห็นถึงจิตใจอันบริสุทธิ์ผุดผ่องและใสแจ้งของประชาชนลาวบรรดาเผ่า ดังจันทร์วันเพ็ญผสานกับความอุดมสมบูรณ์ทางด้านวัฒนธรรมและธรรมชาติ ก็คือการดำรงชีวิต การทำมาหากินที่อิ่มหนำสำราญ มั่งคั่ง หั่งมี ยุติธรรม และศรีวิไล ถือธุงโดยน้องนักเรียนจากโรงเรียนมสเวียงจันทน์จำนวน หกสิบ น้อง
ทุงกีฬาได้รวบรวมขบวนวิวัฒน์แห่งการซุกยู้ส่งเสริมการพัฒนาวงการกีฬาลาวเฮาซึ่งมาฮอดปัจจุบันการพัฒนากีฬากายกรรมได้มีบาดก้าวขยายตัวอย่างกว้างขวางสร้างได้นักกีฬาที่มีพรสวรรค์ก้าวเป็นนักกีฬาระดับชาติซึ่งยามใดพรรคและรัฐบาลก็ได้ให้ความสำคัญและสนับสนุนซุกยู้ตลอดมาถือทุงโดยน้องนักเรียนจากโรงเรียนมสเวียงจันทน์จำนวน หกสิบ น้อง
ทุงงานมหกรรมกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สิบสอง ได้รวมเอาความสมบูรณ์พูนสุขวัฒนธรรมที่หลายสีสัน เป็นศูนย์รวมจิตใจ ทั้งเป็นปูชนียสถานและเอกลักษณ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวนครหลวงเวียงจันทน์ก็คือประชาชนลาวทั่วประเทศที่ประดับเอกความเป็นคนลาวชาติลาวที่มีอารยธรรมโดดเด่นเด็ดเดี่ยวเข้มแข็งถือทุงโดยน้องนักเรียนจากโรงเรียนมสเวียงจันทน์หกสิบน้อง
ก้อนกำลังของกรรมการตัดสินแม่นภาคส่วนที่สำคัญเหตุหน้าที่ควบคุมการแข่งขันให้ไปตามกฎระเบียบกติกาที่สหพันธ์กีฬาทุกประเภทและสากลได้กำหนดไว้อย่างมีความยุติธรรมมีจำนวนทั้งหมด เจ็ดสิบ ท่าน
ยินดีต้อนรับคณะนำครูฝึกและนักกีฬาจากกระทรวงป้องกันประเทศ นำโดยท่านพันโทแก้วสว่างสติทองหัวหน้าการทหารกองกีฬาถือทุงโดยพันตีนางคำหลาชัยหงษ์นักกีฬายิงปืนเจ้าของสี่เหรียญคำงานมหกรรมกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สิบเอ็ด ที่แขวงเชียงขวางกระทรวงป้องกันประเทศส่งคณะนำครูฝึกและนักกีฬาเข้าร่วม สี่ร้อยสี่สิบเก้า ท่านยิงเจ็ดสิบสามท่านทั้งนี้ได้เข้าร่วมแข่งขันทั้งสองประเภทกีฬา
ยินดีต้อนรับคณะนำครูฝึกและนักกีฬากระทรวงป้อง กันความสงบ นำโดยท่านพันเอกเฟิร์นคำแสงดารา ของหัวหน้ากรมใหญ่การเมืองป้องกันความสงบ ของหัวหน้าคณะรับผิดชอบชี้นำลมกีฬากระทรวงป้องกันความสงบ ถือทุ่งโดยวาทีหนุ่มสุวรรณดี นักกีฬากระต้อเจ้าของสามเหรียญคำงานมหกรรมกีฬาแห่งชาติครั้งที่สิบเอ็ดที่แขวงเชียงขวาง กระทรวงป้องกันความสงบส่งคณะนำครูฝึกและนักกีฬาเข้าร่วม สองร้อยสามสิบสาม ท่าน หญิง ห้าสิบ ท่าน ครั้งนี้ได้เข้าร่วมแข่งขัน สิบห้า ประเภทกีฬา
ยินดีต้อนรับคณะนำผู้ฝึกและนักกีฬาจากกระทรวงอุตสาหกรรมและการค้า นำโดยท่านนางมริวันพรหมแสงสวรรค์ห้องหัวหน้าห้องการกระทรวงอุตสาหกรรมและการค้าถือทุ่งโดยท้าวแบกกี้วงภักดีนักกีฬาซอฟต์เทนนิสเจ้าของหนึ่งเหรียญคำประเภทคู่ชายหนึ่งเหรียญเงินประเภทชายเดี่ยวรายการชิงแชมป์ประเทศไทยปี สองพันยี่สิบสาม หนึ่งเหรียญคำประเภทชายคู่รายการหัวเสือโอเพ่นปี สองพันยี่สิบสาม และหนึ่งเหรียญทองประเภทคู่ผสมรายการชิงแชมป์ประเทศไทยปี สองพันยี่สิบสี่ กระทรวงอุตสาหกรรมและการค้าส่งคณะนำผู้ฝึกและนักกีฬาเข้าร่วมแข่งขัน ห้าสิบสาม ท่านหญิง สิบสี่ ท่านเข้าร่วมแข่งขัน ห้า ประเภทกีฬา ยินดีต้อนรับคณะนำผู้ฝึกและนักกีฬาจากแขวงคำม่วน นำโดยท่านปริญญาเอกบุญปอนทองสุวรรณราชห้องหัวหน้าแผนกศึกษาธิการและกีฬาแขวงถือทุ่งโดยนางเพชรมณีแก้วเพียจันทร์นักกีฬาดอกปีกไก่เคยเป็นนักกีฬาทีมชาติลาวได้เข้าร่วมแข่งขันในงานกีฬานักเรียนอาเซียนครั้งที่ สิบเอ็ด งานกีฬาซีเกมครั้งที่ สิบเก้า และได้รับสองเหรียญคำงานมหกรรมกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สิบเอ็ด ที่แขวงเชียงขวางแขวงคำม่วนส่งคณะนำผู้ฝึกและนักกีฬาเข้าร่วม ห้าร้อยสิบสาม ท่านหญิง หนึ่งร้อยเจ็ด ท่านเข้าร่วมแข่งขัน สามสิบเอ็ด ประเภทกีฬา
และยินดีต้อนรับคณะนำผู้ฝึกและนักกีฬาแขวงจำปาสัก นำโดยท่านเวียงนครบัวละวันของหัวหน้าแผนกศึกษาธิการและกีฬาแขวงถือทุ่งโดยนางภูเวียงผู้สายคำนักกีฬาบานทรงเจ้าของหนึ่งเหรียญทองงานมหกรรมกีฬาแห่งชาติครั้งที่ห้าที่แขวงหลวงพระบางหนึ่งเหรียญคำสองเหรียญเงินงานมหกรรมกีฬาแห่งชาติครั้งที่หกที่นครหลวงเวียงจันทน์สองเหรียญคำหนึ่งเหรียญเงินงานมหกรรมกีฬาแห่งชาติครั้งที่เจ็ดที่แขวงสะหวันนะเขตสามเหรียญคำหนึ่งเหรียญเงินงานมหกรรมกีฬาแห่งชาติครั้งที่แปดที่แขวงจำปาสักสองเหรียญเงินงานมหกรรมกีฬาแห่งชาติครั้งที่เก้าที่แขวงหลวงพระบางหนึ่งเหรียญเงินงานมหกรรมกีฬาแห่งชาติครั้งที่สิบที่แขวงอุดมไซและหนึ่งเหรียญคำงานมหกรรมกีฬาแห่งชาติครั้งที่สิบเอ็ดที่แขวงเชียงขวางแขวงจำปาสักส่งคณะนำผู้ฝึกและนักกีฬาเข้าร่วมห้าร้อยห้าสิบสองท่านหญิงหนึ่งร้อยหกสิบท่านเข้าร่วมแข่งขันสิบหกประเภทกีฬา
ยินดีต้อนรับคณะ นำ ผู้ฝึก และนักกีฬาจากแขวงสะหวันนะเขต นำโดยท่านอนุสิทธิ์สุทธิวงศ์ รองหัวหน้าแผนกศึกษาธิการและกีฬาแขวง ถือทุ่งโดยนางปานแก้วเตโซ นักกีฬาเทนนิส เจ้าของหนึ่งเหรียญคำ สองเหรียญเงิน งานมหกรรมกีฬาแห่งชาติครั้งที่สิบที่แขวงอุดมไซ หนึ่งเหรียญคำ หนึ่งเหรียญเงิน งานมหกรรมกีฬาแห่งชาติครั้งที่สิบเอ็ดที่แขวงเชียงขวาง และสองเหรียญทอง งานมหกรรมกีฬาซีเกมครั้งที่สามสิบสองที่ประเทศกัมพูเชีย แขวงสะหวันนะเขตส่งคณะนำครูฝึกและนักกีฬาเข้าร่วม สี่ร้อยสิบ ท่าน ยิง แปดสิบแปด ท่าน เข้าร่วมแข่งขัน ยี่สิบหก ประเภทกีฬา
ยินดีต้อนรับคณะนำครูฝึกและนักกีฬาแขวงสาละวัน นำโดยท่านแอร์ปีซ่านลานาขวาง ของหัวหน้าแผนกศึกษาธิการและกีฬาแขวง ถือทุ่งโดยเท่านาร้อนแสงสุพรรณ นักกีฬาเปตัง เจ้าของหนึ่งเหรียญคำประเภทคู่ผสม งานมหกรรมกีฬานักเรียนมัธยมศึกษาทั่วประเทศครั้งที่เจ็ดที่แขวงสาละวัน แขวงสาละวันส่งคณะนำครูฝึกและนักกีฬาเข้าร่วม ห้าร้อยยี่สิบเก้า ท่าน ยิง ห้าสิบหก ท่าน เข้าร่วมแข่งขัน สิบสี่ ประเภทกีฬา
ยินดีต้อนรับคณะนำ ผู้ฝึก และนักกีฬาจากแขวงเซกอง นำโดยท่านมาลัยเพชรมาศมณีวงศ์ รองหัวหน้าแผนกศึกษาธิการและกีฬาแขวง ถือทุ่งโดยท้าวภูเวียงแก้วดวงศรี นักกีฬาหมักแล่ เจ้าของหนึ่งเหรียญทอง งานมหกรรมกีฬาแห่งชาติครั้งที่สิบที่แขวงอุดมไซ และหนึ่งเหรียญคำ หนึ่งเหรียญเงิน งานมหกรรมกีฬาแห่งชาติครั้งที่สิบเอ็ดที่แขวงเชียงขวาง แขวงเซกองส่งคณะนำครูฝึกและนักกีฬาเข้าร่วม หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ท่าน ยิง สามสิบเอ็ด ท่าน ส่งเข้าร่วมแข่งขัน สิบ ประเภทกีฬา
และยินดีต้อนรับคณะนำครูฝึกและนักกีฬาแขวงไซสมบูรณ์ นำโดยท่านทองสวัสดิ์วงศ์สว่าง ของหัวหน้าแผนกศึกษาธิการและกีฬาแขวง ถือทุนโดยท้าวเวียงสวรรค์แก้วมงคล นักกีฬาแลนลาน เจ้าของหนึ่งเหรียญเงินรายการหาบและ ห้าพัน เมตร ในงานมหกรรมกีฬาแห่งชาติครั้งที่สิบเอ็ดที่แขวงเชียงขวาง แขวงไซสมบูรณ์ ส่งคณะนำครูฝึกและนักกีฬาเข้าร่วม แปดสิบห้า ท่าน ยิง สิบสาม ท่าน เข้าร่วมแข่งขัน หก ประเภทกีฬา
ยินดีต้อนรับคณะนำ ผู้ฝึก และนักกีฬาจากแขวงไชยบุรี นำโดยท่านบุญทวีโสภา รองหัวหน้าแผนกศึกษาธิการและกีฬาแขวง ถือทุ่งโดยนางดารวรคำจันทร์ นักกีฬาดอกปีกไก่ เจ้าของซองเหรียญคำ งานมหกรรมกีฬานักเรียน มัธยมศึกษาทั่วประเทศครั้งที่เจ็ดที่แขวงสาละวัน ແລະ ໜຶ່ງຫຼຽນເງິນ ໜຶ່ງຫຼຽນທອງ ການແຂ່ງຂັນເຍົາວະຊົນຊິງແຊ້ມອາຊຽນທີ່ ສປປ ລາວ ແຂວງໄຊຍະບູລີສົ່ງຄະນະນຳ, ຄູຝຶກ ແລະ ນັກກິລາເຂົ້າຮ່ວມ ສອງຮ້ອຍແປດສິບເກົ້າ ທ່ານ, ຍິງ ແປດສິບແປດ ທ່ານ, ເຂົ້າຮ່ວມແຂ່ງຂັນ ສິບສາມ ປະເພດກິລາ.
ແລະຍິນດີຕ້ອນຮັບຄະນະນຳຄູຝຶກ ແລະນັກກິລາແຂວງຊຽງຂວາງ ນຳໂດຍທ່ານ ອ່ອນສີ ແກ້ວພັກດີ ຮອງຫົວໜ້າພະແນກສຶກສາທິການ ແລະກິລາແຂວງ ຖືທຸງໂດຍນາງ ທີລະວອນ ວີລະວົງ ນັກກິລາ.